เครปเย็น 6 สี วันนี้ผมจะกินทุกสีนะครับสตรอเบอรี่ชีสเค้กหนามากเลยนะทุกคนใหญ่นะ ข้างในไส้เยอะจริง เฮ้ยผมก็เคี้ยวแบบชีสเค้กได้เลยนะผมก็ชิมหนึ่งคำสองคำพอเพราะว่าอยากชิมทุกสีไงอันนี้ไส้ฝอยทอง ข้างในไส้เยอะจริงนะครับแล้วก็ฝอยทองหวานแล้วครีมอ่ะไม่หวานเท่าไหร่นะหวานนิดนึง เยอะมากทุกคนผมก็มีความสุขมากใครที่อยากกินเครปเย็นแบบผมนะครับแฟนผมอ่ะสั่งที่เพจ @crepesing นะเข้าไปเพจตรงนี้ได้เลยกล้วยหอมนมสด ว้าว อันนี้หอมกล้วยมากทุกคนคิดว่าถาดนี้ราคาเท่าไหร่ลงพิมพ์ดูนะอันนี้อาจจะไส้มะพร้าว เป็นสโลบี้เลยอยากข้างในมะพร้าวสโลบี้เย็นอ่ะ ราคาถาดนี้450 บาทมีใครไทยถูกไหมครับจริงๆเป็นไม่แพงนะถูกดูดิ ชิ้นใหญ่ขนาดนี้450 บาทเอง อันนี้สีสวยเลยนะอันนี้โอรีโอจ้า รสชาติสุดท้ายผมก็กินเรื่อยๆใช่ไหมครับยังไม่เหลือแบบนี้ สีสุดท้ายนมสดฮอกไกโด อันนี้มีไส้เหรอ อันนี้มันนัวนัวอันนี้ชอบเหมือนกันอร่อย เขามี30กว่ารสชาติให้เลือกนะแต่วันนี้ผมก็สั่ง6รสชาติกินไปแค่นี้ก็ยังอิ่มเลยนะครับทุกคนใครที่ชอบกินเครปเย็นนะลองสั่งกินดูนะครับแล้วจะรู้ว่าทำไมเจ้านี้ถึงดัง